ว่า สีฟ้า นี่ได้หนึ่งคะแนนโอ้โห ง่ายมากโอ้ ง่ายแล้วหนึ่งคะแนนก็ ภูมิใจมากเลยนะ มาดูสีสุดท้าย เออสีพี่
All I need is your love, baby. All I need is your love, baby.
สวัสดีทุกคน เห็นสีแดงๆปะ นี่ดัดแล้ว คลิปที่แล้วอ่ะ ดัดให้ดูแล้วนะ ว่ามาวันนี้เราจะมี challenge กัน นั่นก็คือ นี่ก็คือ Assorted Station นั่นเองก็เป็น challenge ของ คลิปนี้ก็ได้ จะมีได้แก่สีเขียว สีขาว สีเหลือง สีแดง สีม่วง สีฟ้า แค่นี้ เดี๋ยวก็จะมีคลิป เออ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะว่า คลิปดัดฟันทำยังไงก็ดัดไม่ง่าย เอ้ย ดัดไม่ยากเลยแต่ก็ ดัดได้ ดัดได้อะนะ เราคิดมาดูกันเลย ซึ่งตัว challenge นี้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะแกะขาดแล้วเพราะว่า แกะลองมาแบบ เออลองสุ่ม สุ่มจับให้ดูกันว่าเออมันมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลย นี่นะสีของเรา มองไม่เห็นหรอก มองเห็นไหม นี่นั่นเองสีของเราก็จะได้แก่นี่ เอ้ยตัวสี สี ฟ้า เอออะ ถ้ามองแบบนี้มันมองไม่ชัด ไม่จะสี นี่นั่นเองก็จะเป็นสีทั้งหมด มันมาสุ่มหยิบจับกันเลย สีฟ้าปะ โอ้ยผิดอ่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคสีนั่นเองแต่เรามาจับต่อกัน หาถ้วยดีกว่า โอเค นี่นะหาถ้วยนี้หากล่องนี้ละกัน ซึ่งเป็นกล่องของจาก เอฟ ซี แล้วก็ไม่ได้คิดไม่คิดมาก เราจะคลิปหนีบกระดาษใส่ไว้ในนี้นะ โอเคจะได้เห็นชัดขึ้น จะเห็น เอ้ย เอ้ย เอ้ยลำบาก นี่สีของเราก็จะตรงนี้จับ ขอเดาว่าสีฟ้า <laughs> สีเหลืองได้ไงวะ ได้ไงวะ เอาใหม่เอาใหม่ แรงบันดาลใจของครูอิงต้อง ทำไม่ได้สี อย่างอื่น สี แกะลำบากค่ะ โอเค อะ โอเค เอาสีม่วงออกกันนะเพราะว่าตอนนั้นเราเล่นดัดฟันก็ต่อ ขอเดาว่าสี สีอะไรวะ เอาสีอะไรดี มองเห็นปะ ขอเดา สีฟ้า เอ้ยควา เอาใหม่มา ก็ซึ่ง challenge นี้ใครอยากได้ พี่ส่งต่อให้ หรือจะเรียกว่าอิงส่งต่อให้เลยนี่ก็คือ challenge อาจจะ challenge assorted station นั่นเองขอหยิบอีกสี่รอบจะได้ครบห้ารอบก็จะได้ ปลดปล่อยเลย ก็เทสโอ้ยกล้องร่วง ไม่ทันนะจ๊ะเสียใจนะจ๊ะกล้อง เร็วเดี๋ยวพี่ด่าเนาะ ขอเดาสีขาว ผิดสามเลยเหรอโอ้ ลำบากมาก ใครดัดฟันเนี่ยให้ทาขี้ผึ้งนะ แต่ถ้าเกิด ดัดรีเทนเนอร์ ไม่ต้องดัด ไม่ต้องเอาขี้ผึ้งมาทาเพราะว่า ถ้าเอาขี้ผึ้งทาเนี่ยมันก็จะ เอาแบบเอา อะไรมาขูดปากอะ เพราะปกติเขาบอกว่า ถ้าฟันถ้าเกิดเราโดนฟันอะไรขูดปากให้ทาขี้ผึ้ง แต่รีเทนเนอร์ไม่ใช่แต่รีเทนเนอร์แบบให้ใส่แล้วก็แบบเหล็กที่แบบข้อๆให้ไม่ให้รีเทนเนอร์หลุด มาดูสีที่สี่กันเลยขอให้ถูกนะขอให้ถูกบ้างนะขอให้ถูกบ้าง มันเป็นกลิ่นแป้งสลามอ่ะ ขอเดาว่า สีฟ้า นี่ได้หนึ่งคะแนนโอ้โห ง่ายมากโอ้ <laughs> ง่ายแล้วหนึ่งคะแนนก็ ภูมิใจมากเลยนะ มาดูสีสุดท้าย เออพี่ดาวหาว่าเป็นคนบ้าคู่คนเดียว สีเหลืองไม่ สรุปว่าถูกหนึ่ง ถูกหนึ่งผิดสี่โอ้ปัญญาอ่อนมาก สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะชื่อชื่อ challenge นี้ อ่ะจะทวนซ้ำอีกรอบ challenge นี้ชื่อว่า Assorted Station นั่นเองคลิปนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบายอย่าลืมติดตามช่องใหม่และช่องเก่าด้วยนะ